สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้จะมาอยู่แถวตะเข็บชายแดนครับ โอ้ดูทางเข้าก็รู้แล้วฮะ
โอ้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 
โอ้เนี่ย มากับสับมหาศาลเซอร์วิสครับ
โอ้รถอะไรเยอะแท้
โอ้รถเต็มเลยครับเนี่ย
โอ้อยู่ในป่ายางนี่
ไปยางเนี่ยมามีประเด็นลูกละลายหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ
อะไรนะ
มาดูประเด็นลูกสูบละลายเปล่าเนี่ย
เออเราก็ต้องมาดูหน่อย
เออ
ว่าซ่อมเสร็จยังไม่รู้
เออ ลูกสูบละลายครับ
ดูครับ
เอ
โอ้ย
อ
อู้ซื้อมาเพิ่มอีกสองคันแล้วครับ
โอ้เข้าอีกสองคันครับ นี่
จอดตรงไหนเนาะเรานี่
เข้าอีกสองคันนะ
ไม่มีที่จอดแล้วนี่
ยัดเลยแล้ว
ฮะ
ยัดเลย
ยัดเลยโน้จานชงจานชูรถมาเพียบเลย
ครับ โอ้รถมาเต็มเลยเนี่ย ไหนเอาคันไหนก่อนไหนก่อนไหนหลังนะ
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นเลยเดี๋ยวเดินรถไปทำนู่นเลยไงมันมีร่มมีร่มเปล่าฝั่งนี้ไม่มีร่มเลยบายนะเอาฝั่งนู่นร่มอยู่
ฮะ
ฮะ
ไหน
ไม่ไงร่มเนี่ย
อ่ะ
เออเดินรถมานี่ถ้าตรงนั้นไม่มีมันไม่ร่มหรอก แดดมันยังไม่ตกไง รถมันทำนี่แล้วร่มเนี่ยฮะ
เออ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 
เจ้าอะไร เอ
เออ
อ สมลาย สมลายสมลน ต้นไม้ครับ นี่ อะไรเยอะแยะแต่
สวัสดีครับ
โอ้เนี่ยจานเก่งครับจานเก่งมาอยู่รายวันครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อืม
อยู่มารอบนี้อยู่เป็นเดือนเลยนะครับพี่
ไปแซว
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอนาน
แซวอะไรแก
รอรอขึ้นเลย
ไปแซวอะไรแกเปล่าเทอร์โบขาด
ไหน นี่
อืม
ฮะ
โอ้เซลอะไรคือ
นี่
นี่อ๋อนี่บอก
ขาดแล้ว
อ๋อนี่แหละคนกลางคืนไม่ค่อยอยู่อยู่เนี่ยเออ
กลางคืนไม่ก็อยู่
กลางคืนไม่ค่อยอยู่หน้างานนี่แหละเทอร์โบก็ขาดเนี่ยเออ
ชอบไป
กลางคืน
ออกสำรวจ
ออกสำ
ทุ่มทุ่มหนึ่งจานชูไหนผมไปข้างนอก
เออเออ เออ ออกสำรวจทุกคืนนี่แหละที่
โอ้เปลี่ยน
คนค้นคนวะ
เออนี่โอ้นี่
โอ้เปลี่ยนใหม่เลย
ไม่รู้จะยังไงยังไม่ได้ติดเครื่องเลยเพราะว่าเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องก่อน
สเปคเดิมนะครับ
สเปคเอแบบนี้แหละแบบนี้เป็นของเฟกแต่แบบหล่อมาสำเร็จเลยไงไอ้ที่มันหล่อ
สปิก ปิกสปิก ปิกแบบนี้ของเออของเฟดบอกอะไรของไรเนี่ย
เออที่มันเป็นปากกลึงนี่นะฮะ
อืม
มันกลึงปาก
มันทนกว่ามั้ย
นี่ไอ้นี่แกก็ใช้มาตั้งกี่ปีแล้วตั้งแต่เอารถมาก็ทำเลย
บูทอะไรเนี่ย
แกบอกแกบอกโอ้ผมขับไม่พังหรอก
ในฟังเลย
อุ้ยดูดิ้
โอ เนี่ย
มันน่าจะไปกับท่อแล้ว หลุดเข้าท่อออกหลังถนนไปแล้ว
อืม ออก
พุด
ออกละกลางคืนไงทำเวลาไงเออ
ถ้ามันได้ยินเสียงแกล้งแกล้งมันต้องอยู่นะ
ไม่ได้ยินแล้ว
ถ้ามันยังถ้ามันยังอยู่อ่ะ
ก็
นี่มันไม่ได้ยินเสียงแกล้งแกล้งเลยในในท่อ
เยี่ยม
มัน
ตัดเอาเลยนะ
มันน่าจะพุดออกไปเลยล่ะ
โอ้
นี่อุดท่อน้ำมันขับกลับมา
อืม
เลยแซวเมื่อเช้าทำงานไม่ได้ โอ้ มันไม่อำนวยเลยตรงนั้น
ผู้ขาดโหดจริง
น่าจะบูดแรงอ่ะ
มันน่าจะเกิดจากสาเหตุที่ว่าอาทิตย์กลับบ้านเอาปลาร้าไปให้เมียนั่นแหละ
แน่
ซัดนัวเลย
เออเออ
ปาดปาดปาดกลับบ้านเลย
เออ
แล้วทีนี้มันยังไม่เป็นไร พอมาอีกคนมาขับ เรียบร้อย
โอ้
มันมันน่าจะแบบมัน มันเขาเรียกมันเบิ้ลตัดอ่ะตึ๊ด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 แล้วแบบสับเกียร์ไม่ทันแล้วมันเบิ้ลตัดอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเทอร์โบมันเขาเรียกอะไรมันนั่นรอบอ่ะ
อืม
ๆอืม
นอกเออเขาเรียกมันช็อตรอบอ่ะ
รอบมันเกิน
เออเขาเรียกมันดันสวนกันเองอ่ะขาดเลย
อ่า
ว่าแล้วรถแรง
เบิ้ลตัดสับระเบิดครับนี่ชอบชอบจังไงเบิ้ลตัดสับระเบิดเนี่ย
แกลื้อแกลื้อไว้
เออ อ่ะ
แกลื้อไว้เป็นชิ้นๆอยู่ท้ายกระบะนั่นตอนเช้าไปเนี่ยท่ออินเตอร์อินเตอร์อยู่ท้ายรถหมดแล้ว
เออ
เขาบอกทำไมไม่ลื้อให้หมดแล้วอ่ะ โอ้ไม่ไหวพี่ไม่ไหว ยังไม่สางเลย เดี๋ยวก็นั่งหัวเราะอย่างเดียว เดี๋ยวไม่ต้องไขแน่นๆล็อกเอาไว้ให้บูธเกินก็ปุ๊ดหลุดมาแล้วแกก็จอด อ่าเฮ้ยแกขับหลุดหลายรอบแล้วนะท่ออินเตอร์เนี่ย
อืม
พุดหลุด จนพกเครื่องมือไว้นะหลุดปุ๊บจอดไขใส่ไปซัดต่อ
โอ้บูทเยอะ
นี่ฮะถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยว หาที่ถอดกรอง ปูนตอกมา
ตอก
ต้องจูนหน่อยไหม
ตอกเลย
ไม่รู้ดิไม่รู้มันยังไงยังไม่ได้ติดเครื่องเลยเพิ่งเพิ่ง
รีแมปบ่ฮะ
ใส่กันชนเสร็จนี่ถอดอินเตอร์มาล้างไง
โอ้น้ำมัน
แกบอกว่าน้ำมันเต็มเลยถอดมาไม่มี
มันมันมันขาดออกท้ายเนาะ
ไม่มี อืมขาดออกท้าย ถ้าปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าหรืออะไรนี่น้ำมันเต็มอินเตอร์แล้วถอดมาหนักๆนี่ทีนี่สิบลิตร
อืม
ไอ้นี่ไม่มี ขานี้ไม่ไม่ให้โอกาสน้ำมันไอระบายออกมาอินเตอร์เลย ซัดแป๊บเดียวก็ถึงบ้านเลย น็อตน็อตน็อตเหลือเว้ยเกี้ยงเข้าป่า
นู่นไงนู่นเข้าปลายยางแล้วน็อตเรือเนี่ย
ใส่กระเป๋ากลับเอาเก็บไว้บ้าน เข็มขัดเข็มขัดรัดข้อก็ไม่มีก็เลยต้องไปซื้อร้านประเสริฐมีแต่เข็มขัดธรรมดา เข็มขัดไอ้นี่อยู่ดีละมั้งไอ้เข็มขัดรัดท่อน้ำเหลืองๆใหญ่ๆ
ไอ้ คันเนี้ยเนี่ยเห็นคุ้นๆไอ้เส้นสองสี่เนี่ยเห็นประจำเลยเนี่ยเนี่ยเออ
โอ้คัดนี่คัดจะหมดแล้วเผลอๆเนี่ยคัดเลียคัดเลียเลยมั้งเนี่ยยุบแล้วเนี่ย
อ่ะ ไม่เส้นเส้นสองสี่เนี่ยคันเนี้ยเนี่ย
ปั๊มลูกยางชิดแล้ว
ออกทุกคืนเลยเนี่ยเออ
น่าน่าน่าจะเริ่มยันแล้วแหละคัดแก ปกติอะก้ามปูมันจะเหงียนไปข้างหลังแต่รถตรงเนี้ย
หุบแล้วอ่ะ
เออติดแล้ว
กำปูหุบแล้วเริ่มจะได้เสียตังค์แล้ว เอาเทอร์โบเนี่ย นี่นี่นี่ปั๊บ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 
พี่คัดลื่นเลยมันแรงเกินไปครับ
ปุ๊บปั๊บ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน
ไหนครับ
ฮะ
ไอ้อะไรคือมาดูไอ้นี่
พร้อมขยับแล้วเหรอเฮ้ย
อ่ะมาดูเนี่ยคันที่จะติดเครื่องเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอ ขยับรถได้ เดี๋ยวเอาคันนี้มา
ดูกันไหน
นี่คันติดเครื่องเนี่ยเป็นไงบ้างหมดกี่
ยกเครื่องต่อ
ไม่รู้
หมดกี่แสนล่ะ
อู้
ฮะ
ผมไม่เยอะหรอก
มันไม่เยอะบ่
อืม
เท่าไรอ่ะ
ไม่รู้รู้ไปถามเจ้าของรถ
เนอะ ต้องต้องมีเงินแสนแล้วเออ
อืมไม่ถึง
ไม่ถึงบ่โอ้
นู่นถามเจ้าของรถ
สรุปแล้วใส่ลูกอะไร
ลูกลูกพลาสติก
ลูกพลาสติกบ่อืมนี่ครับเพิ่มอะไร
อืม
เพิ่มอะไรให้มันลื่นไหลดีขึ้นบ่อืม
ใช่ ให้มัน
ให้มันเบาอ่ะมันเบากว่าเดิมนะไอ้ลูกพลาสติกเนี่ย
เบาๆกว่าเดิมหน่อย ใช่
หมดกี่แสนแล้ว แปดหมื่นบ่ นี่แปดหมื่นเนี่ย ใส่ลูกอะไร นี่ <laughs> ลูกพลาสติกลูกกับลูกพลาสติก <laughs>
โอ้
โอ้สวัสดีครับ โอ้
โอ้
อะไรนี่
มาจากไหน
มาทำอะไรเย็นวันนี้แล้ว มาทำอะไร
เอากลางวันมันร้อนทับกลางคืน คุยกับเราอยู่ว่าช่างดีดตอนคืนแน่เลย
<laughs> ช่างนี้ชอบมาทำแต่กลางคืนแหละ
กลางวันไม่มา กลางวันไม่มาหรอกเชื่อร้อน เราเองนั่งนั่งถูอยู่บนไอ้บูมอ่ะ คุมโป่งเงี้ย
ไรเนี่ยเมื่อไรจะได้เปิดราคาเนี่ยสองคันเนี่ย
เฮ้ยยกเทอร์โบใส่เรียบร้อยยังอ่ะ
สองคันเนี่ยเมื่อไรจะได้เปิดราคาเนี่ย
เปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่
อืม เปิดราคาแล้ว
ยกเทอร์โบใส่ยัง
มีคนมาจองยังอ่ะ
ยัง รถยังไม่สมบูรณ์เนาะ
ยังมาสมบูรณ์บ่ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดก่อน เก็บรายละเอียดก่อน